ช่องพาหาพาม่วนวันนี้เราก็จะมาลง ใย ต้นใยเฮ็ด แบบนะครับแบบรุ่น หกเมตรยี่สิบเป็นเรือพายนะครับ ครับเอาปูผาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าน้ำยาบ่ต้อง อย่าอย่าท่านเปล่าอะไรนะครับนี่ ก็คือเฮาเฮาลงให้ผ้าเปียกไปก่อน ครับเมื่อมันพับมันอันนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ นี่คือเฮา เฮาเฮ็ดให้ผ้าเปียกก่อนเฮาจะมาไล่ที่หลังนะครับ มันจะง่าย บ่แม่นเฮาลงแล้วไล่ไปเลยนะครับ นี่คือเฮ็ดให้ผ้าเปียก โตนี้เป็นโตแบบนะครับ เป็นโตแบบเรือเฮาสิลงอยู่สี่สั้น นี่ครับไล่ขา ตัวนี้มันจะกบขึ้นมาเทิงเลยนะครับ นี่ครับช่วงนี้จะหนาเป็นพิเศษนะครับ แม่นแม่นเป็นโตเรือครับ ช่วงนี้จะหนาเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วง ช่วงผ่ามันกบกันมันมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ตัวท้องก็กบลงมานี่ตัวด้านข้างก็กบ เป็นไปนี่นะครับ อย่าไปห่วงมันเด้อครับน้ำยาเฮียนี่ คือเราต้องการให้มันชุ่มๆให้มัน น้ำยาหลายๆนะครับมันจังเฮ็ดง่าย ถ้าเราไปแพงน้ำยานี่มันเฮ็ดยากนะครับ เราให้มันเปียกๆไปเลย ครับมันภาพแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันครับ ให้ผ้าเปียกมัน ผ้าเปียกๆให้มันทั่วนะครับ วันนี้เราก็จะไปไล่มาแต่ทางพุ่นใหม่ครับวันนี้ นี่ครับ ที่ผ้ามันอันนี้เห็นบ่ครับ ถ้าผ้ามันเปียกแล้วเราก็ ย้ายออกด้านข้างนะครับ ก็หายแล้วนะครับ สำคัญไล่อากาศดีๆนะครับ แม่นเฮ็ดเรือใส่เองหรือว่า เฮ็ดแบบแต่ต้องไล่อากาศดีๆนะครับ ถ้าซั่นการรั่วของเรือก็สิหลาย แต่ว่าจริงๆแล้วล่ะเฮ็ดตัวนี้ เรือมันบ่รั่วดอกครับถ้าเราบ่แพงน้ำยา ถ้าสิแบบแพงน้ำยานะเฮ็ดเรือนะ รั่วครับ เพราะว่าเรารีดน้ำยาหนีออกเบิด เห็นบ่ครับมันจะรีดง่ายกว่ากัน ถ้าผ้าเปียกแล้วมันจะรีดง่ายนะครับ เดี๋ยวโตตอนแกะ เดี๋ยวผมสิแกะออกให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใดนะครับ โตนี้คือ มันเป็นแม่แบบเรือบัดนี้เราแกะออกมันก็จะเป็นแบบเรือนะครับ แกะออกแล้วเราก็ไปเฮ็ดเพิ่ม ตรงด้านขอบเพื่อว่าจะ รีดออกมาให้เป็นเรือ แบบบ่ต้องไปเสริมพินเสริมหยังอีกนะครับ เสริมแต่เฉพาะ กล่องลมกล่องหัวกล่องท้ายแล้วก็ใส่ขันหรือใส่กรงจังซี่นะครับ นี่ครับ แล้วล่ะครับในสั่นบัดนี้เราก็จะมาปูท้องนะครับ เบิ่งลายปูท้องนะครับ ตัวนี้ ลายตัวนี้ปูทอง เห็นบ่ครับด้านข้างมันสิกบกัน นี่ครับด้านข้างตัวนี้มันมันจะกบลงนี่นะครับ พื้นนี่มันจะขึ้นมานี่ช่วงนี้จะหนานะครับ ลายนี่เราก็ อาจสิล่มแน่ เฮ็ดยากแน่นะครับถ้าล่มน้ำยามันสิแห้งเร็ว ผมก็ต้องฝ่าทำเวลาคือกัน นะครับ มันอยากไปจังได้ก็สร้างมันนะครับหม่องนี้ บัดนี้เฮาเฮ็ดให้ผ้าเปียกแล้วเฮามาไล่ที่หลังนะครับ ตัวนี้คือบ่ต้องกลิ้งหลายรอบนะครับ เติมน้ำยาให้มันเต็มๆ แล้วก็รีดมือเบาๆ เพื่อสิให้น้ำยามันลงนะครับ รีดมือเบาๆพอให้ตะลุกกิ้งหมุนซื่อๆ รีดมือเบาๆไปเลย อาจจะเสียงเบาแน่นะครับ เสียงอาจสิค่อยแน่ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไม้นะครับ หาไม้บ่ทันพออยู่ น้ำยาเบิดแล้วเดี๋ยวผมสิสมน้ำยาให้เบิ่ง บางคนก็ว่าคือจังใส่ซ้ำกัน คือบ่แห้ง เดี๋ยวผมสิสมให้เบิ่ง เพราะว่า อากาศ มันขึ้นอยู่กับอากาศนั่นครับ ขึ้นอยู่กับอากาศนั่น ใส่หน่อยใส่หลาย นะครับ กระป๋องนี่ประมาณ สองกิโลนะครับ โลครึ่งหรือสองโล ประมาณนี้แหละครับ นะครับผมสิใส่เกือบเต็ม นะครับเกือบเต็ม บัดนี้โตเร่ง ถ้าเทียบฝาเอ็มร้อยก็สิประมาณ สองฝา โลละฝานะครับ ประมาณกิโลละฝา นะครับ แล้วเราก็มาผสมกัน นะครับถ้ากับผสม เน้นๆช่วงขอบด้วยครับ ตอนผสมน้ำยานี่เน้นช่วงขอบ เพราะว่าตัวเร่งมันมักไปเกาะด้านขอบนะครับ มันจะเฮ็ดบ่ให้เขาค้นไปค้นมา ประมาณ ข้างนี้สิบรอบข้างนั้นอีกสิบรอบนะครับค้นกลับอีกสิบรอบก็เข้ากันแล้ว นะครับ ก็จะลงเยิ้มๆไปเลยนะครับ บ่ต้องย่านเปลืองน้ำยานะครับ ถ้าเฮาย่านนี่ ปัญหามันสิหลาย ปัญหาสิเกิดนะครับ ถ้าเฮาแท่งน้ำยา นะครับเฮ็ดให้ผ้าเปียก นะครับเฮาเน้นให้ผ้าเปียกก่อน ผ้าพอผ้าผ้าเปียกแล้ว เราก็จะไปไล่นะครับอันนี้ นะครับ เราก็จะมาไล่ มันเด้อครับตัวนี้ตัวที่เป็น ร่องนี่ นี่ครับผมสิบ่ได้สีกผ้าเลยนะครับ ความแข็งแรงมันก็จะ ได้หลายขึ้นมานะครับ นี่ครับเราก็ไล่ลงมาหาส่วนมัน หรือว่าจะไล่ออกข้างก็ได้ข้างนี้ข้างนั่น เราก็ไล่ไป นะครับ ถ้าเราไปสีผ้าปาดผ้าความแข็งแรงมันก็ ลดหน่อยลงไปอีกนะครับ ก็ ผู้ใดสนใจเรือนะครับ สนใจเรือรุ่นใด ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์แปดหก สองห้าสี่ หนึ่งหกสองเจ็ดนะครับ หรือว่า Facebook ครับ ทักแชทก็ได้ ใน Facebook ก็ สร้างอ่อนเรืออุบลนะครับ ทักแชทถามก็ได้ไล่ถามก็ได้ ไล่ก็เบอร์โทรนั่นแหละครับ แอดไลน์มา ก็ทักถามก็ได้ เพราะว่าถ้า ลงราคาใน YouTube นี่ คือบางคนก็อยากรู้ราคาใน YouTube นะครับแต่ว่า ผมย่านผิดกฎเขา มันก็เลยแจ้งราคาบ่ได้นะครับ เพราะว่า YouTube นี่ ถ้าผมแจ้งราคาไปตอนนี้ อีก สองปีสามปีจังสิของราคาของมันขึ้น จังสิ มันก็แก้ราคาบ่ได้นะครับ จะมาผมว่าให้โทรมาถามเขา เพราะว่าราคาของมันอาจสิบ่อยู่โตจังสินะครับ ก็คลิปนี้ ไผมักจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ